สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาสุขศึกษาของเรานะคะ จะมาเรียนกันต่อเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ของเทอมนี้ สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆเราก็จะมาสอบกัน ซึ่งครูจะทำเป็นเกมมาให้เล่นนะคะ ไม่อยากให้เด็กๆเครียดจนเกินไป และวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาจะสอบรวมกันนะคะ วิชาละ 10 ข้อรวมเป็น 20 ข้อ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาสอบกันนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆหลายคนอาจจะสอบบางวิชาไปแล้วนะคะครูก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆ แล้วก็ขอให้ทำได้ทุกวิชาเลย ตั้งใจเต็มที่นะคะ เด็กๆ ขอให้โชคดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของเทอมนี้ก่อนที่นักเรียนจะขึ้นป.2 แล้วใช่ไหมคะใช่ไหม แป๊บเดียวเองเนาะเวลาผ่านไปไวมากเลยนะคะ จะขึ้นป.2 กันแล้วนะคะ วันนี้เรื่องสุดท้ายที่เราเรียนเป็นอันตรายที่เกิดจากของเล่นและก็การเดินทางนะคะ สำหรับอันตรายจากของเล่นนะคะ แม้ว่าของเล่นอาจจะเป็นของที่เด็กๆชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมพัฒนาการนะคะ เป็นอะไรที่เราเล่นแล้วรู้สึกสนุกใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น คือมันแบบได้ พัฒนาอะไรต่างๆ สภาพจิตใจใช่ไหมคะ สติปัญญาอารมณ์ของเรานะคะ พัฒนากล้ามเนื้อมือร่างกายของเรานะคะ แต่ ของเล่นก็มีอันตรายเช่นเดียวกันนะคะ เราจะมาทำยังไงให้ เลือกเล่นของเล่นได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ระมัดระวังกันนะคะ ที่จะได้ไม่เกิดอันตรายจากของเล่นที่เราชอบเล่นกัน ไปชมกันเลยค่ะ นักเรียนมีของเล่นชิ้นโปรดไหมคะ คิดว่าน่าจะมีเนาะนะคะ ครูก็มีเหมือนกันปกตินะคะ ครูจะชอบต่อเลโก้มากๆเลย ขออนุญาตหยิบมาให้เด็กๆดูนะคะ อันนี้เป็นเลโก้ที่ครูชอบมากๆ แล้วก็ แบบ ต่อจนสำเร็จนะคะ ด้วยตัวเองนะคะ นี่เลยน่ารักไหมคะ เด็กๆหลายๆคนก็น่าจะมีเลโก้ใช่ไหมคะ ที่ชอบอยู่เนาะนะคะ ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการขนาดครูโตขนาดนี้ครูยังชอบเลยนะคะ มันเป็นงานอดิเรกที่แบบ เราสนุกสนานนะคะ ได้แบบต่อได้แบบใช้ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ใช้ สติปัญญาของเรานะคะ ก็สนุกมากๆ คิดว่าเด็กก็คงมีเหมือนกัน อาจจะเป็นตุ๊กตานะคะ อาจจะเป็น รูบิกนะคะโรลเลอร์สเก็ตใช่ไหม หลายๆคนอาจจะชอบเล่นสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีหลายอย่างเลยเนาะของเล่นที่เด็กๆน่าจะชอบกันนะคะ มีชิ้นโปรดของตัวเองเนาะ ของเล่นอย่างที่ครูบอกไปนะคะ มีข้อดีทำให้เกิดความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะสำคัญต่อการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็กๆทุกคนนะคะ ของเล่นจึงมีข้อดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรา เล่นไม่ระมัดระวังก็อาจจะได้รับอันตราย มีใครเคยได้รับอันตรายจากของเล่นบ้างไหมคะ ครูเคยเหมือนกันนะ เคยเล่นของเล่นตอนเด็กๆนะคะ แล้วแบบครูแบบอยากก่อไฟจริงๆนะคะ ตอนนั้นเป็นแบบเล่นหม้อข้าวหม้อแกงเนาะกับเพื่อนแถวบ้านอะไรเงี้ย แล้วก็เกิดอันตรายขึ้นจริงๆนะคะ ก็คือพอจุดไฟกันจริงๆ แล้วไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะคะ มันก็ลามไหม้นะคะ แบบไหม้ของเล่นหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะ ร้องไห้หนักมาก แม่ดีว่าแม่มาช่วยไว้ทันนะคะ จะไม่ให้มันลุกลามไปมากกว่านั้นนะคะ เด็กๆเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ระมัดระวังก็จะเกิดอันตรายนะคะ ดีนะไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ แค่ของเล่นเสียหายเท่านั้น แต่เราอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนั้นทุกครั้งนะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังดูแลนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นอะไรที่อันตรายก็ต้องให้อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ หรือหลีกเลี่ยงไม่เล่นจะดีกว่านะคะ อันตรายจากของเล่นมีหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ของเล่นอย่างแรกที่มักจะเกิดอันตรายนั่นก็คือของเล่นที่มีขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้ว ลูกปัดนะคะ เลโก้ชิ้นเล็กๆอย่างที่ครูมีเนี่ยเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะเอามาต่อเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเล็กๆมาใช่ไหมคะ บางทีเด็กๆเนี่ยชอบเอาไปอมนะคะ ชอบเอาไปกัด แล้วเผลอกลืนเข้าไป หรืออาจจะแบบไปยัดตามรูจมูกอย่างเงี้ยนะคะ รูหู ทำให้เกิดอันตรายนะคะ นี่แหละเป็นอันตรายอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของชิ้นเล็กๆเนาะ ปาเข้าตาบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นอันตรายกัน นะคะ นี่ถ้าเอาเข้าปากหรือกลืนเข้าไปก็อาจจะอุดหลอดลมเสียชีวิตได้นะคะ เด็กๆเห็นไหมน่ากลัวนะคะ ไม่ควรทำเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือของเล่นที่สามารถพองน้ำได้นะคะ อันนี้ในรูปก็คือ Baby Crystal นะคะ เป็นของเล่นที่เอามา ถ้าเราเอามาใส่น้ำเขาก็จะพองตัวนะคะ สวยงามมากเลย แต่ว่าบางคนเล่นไม่ถูกวิธีนะคะ เอามากลืน เอามากินนะคะ ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและเสียชีวิตได้นะคะ ต้องระมัดระวัง อีกอันหนึ่งก็คือของเล่นที่มีความแหลมคมนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นพวก แบบของเล่นๆน้อยๆที่มันมีความแหลมนิดนึงนะคะ เอามาเล่นกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังมากๆเลย เพราะว่าอาจจะเข้าตากันก็ได้ใช่ไหมคะ เล่นไม่ระมัดระวังก็อาจจะเกิดบาดแผลขึ้น อาจจะโดนบาดได้เนาะ ต้องระวังนะคะ ของเล่นที่มีสีสันฉูดฉาด ก็คือแบบมีการใช้สีนะคะ ทำให้มันน่าดึงดูด เด็กๆก็จะชอบกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เด็กๆที่เอามาเล่นแล้ว ไม่ค่อยล้างมือนะคะ ไม่เล่นหลังแบบเล่นเสร็จแล้วไม่ล้างมือนะคะ สารเคมีนะคะ อาจจะเป็นปนเปื้อนเข้าไปในร่างกายได้ เด็กๆอาจจะเอาแบบ มือเนี่ยเข้าปากนะคะ หลังจากไปสัมผัสของเล่นมานะคะ ก็จะเกิดอันตรายได้เนาะ จากสีที่ผสมอยู่ในนั้น สารเคมีที่อยู่ในนั้นนะคะ อีกอันนึงที่เรามักจะชอบเล่นกันนะคะ มันแบบทำให้แบบตื่นเต้นเนาะมีความบันเทิงเกิดขึ้นนะคะ พวกกระเทียมพลุดอกไม้ไฟนะคะ หรือของเล่นที่มีประกายไฟนะคะ มันแบบสวยงามใช่ไหมคะ เด็กๆชอบมีเสียงดังป๊อแปะป๊อแปะนะคะ รู้สึกแบบ สนุกสนาน คราวนี้เนี่ยบางคนก็เล่นโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะคะมันมีเสียงดังด้วยเนาะ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อหูของเรานะคะ แล้วอาจจะทำให้บาดเจ็บหรือพิการได้ ดังนั้นต้องเล่นในการดูแลของผู้ใหญ่นะคะ ของเล่นอีกชนิดหนึ่งก็คือของเล่นที่เป็นปืนอัดลมนะคะ อันนี้ก็ มักจะนิยมการเล่นเนาะ พอเอามาเล่นนะคะ เด็กๆต้องระวังเลย เพราะอาจจะทำให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บได้นะ โดยเฉพาะคนที่เรายิงใส่นะคะ คนที่เราเล่นด้วย เด็กๆต้องระวังนะคะ ไม่ควรให้เพื่อนเกิดอุบัติเหตุเนาะ แม้ว่าเราจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะคะ ระวัง พอเราเล่นกันบางทีเราแบบสนุกมากค่ะ เราก็จะลืมระมัดระวังเนาะ ต้องดูดีๆนะคะ อาจจะทำให้บาดเจ็บเกิดอุบัติเหตุเนาะ อันนี้นะคะเด็กๆมาลองเล่นไปด้วยกันเนาะ ลองช่วยครูตอบนะคะ ว่าแบบอันไหนเป็นของเล่นที่ปลอดภัย เด็กๆก็ตอบถูกต้อง yes นะคะ และถ้าไหนไม่ปลอดภัยก็ตอบ no หรือไม่นั่นเองนะคะ โอเค มาดูกันนะคะ อย่างแรกเลย เป็นที่เบ็ดตกปลา คิดว่าปลอดภัยไหมคะ ถูกต้องค่ะ ปลอดภัยนั่นเองนะคะ ถ้าไม่เอามากินนะ โอเคนะคะ ลูกแก้วล่ะคะ ปลอดภัยไหมเอ่ย จริงๆเล่นได้นะคะ แต่ หลายๆคนเนี่ยเล่นไม่ระมัดระวัง อันนี้ค่อนข้างอันตรายนะคะ ต้องตอบ no นะคะ no อันตรายนะ ต่อไปคือปืนอัดลมค่ะ ควรตอบถูกหรือผิดดีคะ คำตอบคือผิดนะคะ ไม่ควรเล่นเลย ทั้งที่ดีนะคะ ถ้าเล่นเราก็ต้องระวังมากๆนะคะ เพราะว่าเกิดอันตรายได้ง่าย อีกชนิดนึงนะคะ อันนี้คือเป็นเหมือนเครื่องครัวจำลองนะคะ เด็กๆหลายๆคนชอบมากๆเลยใช่ไหม ถ้าใครมีที่บ้านก็คงแบบเล่นสนุกสนานเลย คิดว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยคะ ปลอดภัยนะคะ ชิ้นนี้ปลอดภัยนะคะ เล่นได้เลย อีกชนิดนึง อันนี้นิยมมากเลย เป็นเหมือนที่กดนะคะ กดลงไปให้มันบุ๋มใช่ไหม แล้วก็กลับด้านกดใหม่ได้นะคะ เด็กๆคิดว่า ปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัยนะคะ เล่นได้เลย เด็กๆช่วยฝึกสมาธิด้วยนะคะ ถ้าใครติดโทรศัพท์มือถือมากๆก็ไปซื้อมาเล่นได้นะคะ จะช่วยฝึกสมาธิให้เราโฟกัสใน สิ่งนั้นๆได้ดีขึ้นนะคะ ลองเอามาได้เลยนะคะ อันนึงนะคะ อันนี้ประทัดนั่นเองนะคะ ปลอดภัยไหมคะ ไม่ควรเล่นเลยนะคะ เด็กๆ เพราะว่าทำให้เกิดเสียงดัง ทำให้เกิด แบบ การระเบิดใช่ไหม ก็ไม่ควรเอามาเล่นนะคะ เกิดอันตรายได้ง่ายมากๆเลยนะคะ พลุดอกไม้ไฟค่ะควรเล่นไหมคะ ไม่ควรนะคะโอเคและอันนี้เป็นตัวต่อนะคะคิดว่าควรเอามาเล่นดีไหมคะ ดีมากเลยนะคะอันนี้ปลอดภัยนะคะเล่นได้เลยเด็กๆช่วยเสริมสร้างพัฒนาการด้านสมองด้วยนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อมือของเรานะคะ ดาบล่ะคะควรเล่นไหมคะปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัยนะคะเสี่ยงมากเลยนะคะถ้าเล่นเนาะโอเค และสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นการต่อตัวต่อเนาะแล้วเราก็ค่อยๆดึงออกมาทีละตัวนะคะใครทำไม้ล้มก็แสดงว่าคนนั้นเนี่ยตกรอบนะคะเกมนี้สนุกสนานมากเลยเด็กๆคิดว่าปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัยนะคะเล่นได้เลยตามสบายเลยนะคะ ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการได้ดีมากค่ะ โอเคค่ะของเล่นเป็นสิ่งที่พบเจอในชีวิตประจำวันนะคะบางชนิดมีอันตรายไม่เหมาะสมกับการนำมาเล่นนะคะเพราะส่งผลเสียต่อสุขภาพเด็กๆต้องเลือกเล่นนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าต้องเล่นของที่อันตรายนะคะคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้จริงๆเนาะเราก็ควรจะให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะคะในขณะที่เล่นเนาะท่านจะได้ช่วยดูแลเราได้นะคะถ้าเกิดอันตรายขึ้นมานะคะโอเคถ้าเพื่อนๆเล่นของเล่นอันตรายเราก็ไม่ควรเข้าไปใกล้นะคะจะทำให้อาจจะ เกิดอุบัติเหตุแล้วมาโดนเราโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนาะนะคะก็จะทำให้เป็นการทะเลาะกันไปอีกเนาะเป็นอุบัติเหตุนะคะทำให้บาดเจ็บเปล่าๆเนาะ เด็กๆมีของเล่นชิ้นโปรดกันใช่ไหมคะลองวันนี้กลับไปพิจารณาว่าของเล่นของเรานั้นมีอันตรายหรือไม่นะคะลองไปพิจารณากันดูถ้าเกิดว่าเขามีอันตรายก็ให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะ โอเคค่ะต่อไปนะคะอีกเรื่องที่เราจะเรียนนั้นก็คืออันตรายจากการเดินทางค่ะเด็กๆอันตรายจากการเดินทางนะคะปกติเราก็เดินทางไปไหนมาไหนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะไปโรงเรียนไปเที่ยวนะคะไปห้างสรรพสินค้าไปทำธุระกับคุณพ่อคุณแม่นะคะหรืออาจจะแค่เดินจากบ้านเราไปหาเพื่อนบ้านนะคะหรือเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะเด็กๆก็เคยเดินทางกันอยู่แล้วเนาะเวลามาโรงเรียนมากันยังไงบ้างคะ มาด้วยรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะรถยนต์รถเมล์รถไฟฟ้านะคะบางคนก็อาจจะข้ามเรือมาใช่ไหมก็มีหลากหลายนะคะวิธีการเดินทาง ประเภทของการเดินทางนะคะมีการเดินทางทางบกการเดินทางทางเท้านะคะทางบกก็คือเราอาจจะนั่งรถที่สัญจรนะคะบนถนนนะคะส่วนการเดินทางทางเท้าก็คือเราเดินด้วยเท้าของเราเองนะคะ การเดินทางทางน้ำส่วนใหญ่ก็คือจะต้องใช้เรืออยู่แล้วนะคะข้ามฟากไปมาหรืออาจจะนั่งเรือในทะเลในลำคลองอย่างนี้เนาะแล้วก็การเดินทางทางอากาศนะคะก็เป็นพวกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะคะจรวดอย่างนี้เป็นต้นค่ะ การเดินทางมาโรงเรียนก็มีหลายแบบนะคะเด็กๆอาจจะส่วนใหญ่ก็น่าจะเลือกทางบกเนาะ คนที่บ้านใกล้หน่อยก็คงจะเดินเท้ามานะคะ นักเรียนคิดว่าการเดินทางของนักเรียนปลอดภัยหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะลองคิดดูซิว่าเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนเราเดินทางยังไงบ้างแล้วมันปลอดภัยไหมนะคะ สำหรับครูเดินทางด้วยรถเมล์สาธารณะมาโรงเรียนนะคะหรือไม่ก็รถไฟฟ้า ปลอดภัยไหมก็ในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าพี่คนขับเขาก็ขับตามความเร็วที่กฎหมายกำหนดแต่ว่าบางทีก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะมีเฉี่ยวชนบนท้องถนนแล้วก็บนรถเมล์เนี่ยคนค่อนข้างเยอะนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องโควิดด้วยนะคะประมาณนี้นะสำหรับครูนะคะส่วนเด็กๆลองคิดดู อุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะเกิดขึ้นได้มากมายเลยค่ะเด็กๆใช่ไหมเด็กๆเดินทางเป็นประจำก็น่าจะเห็นอุบัติเหตุกันมาบ้างเนาะนะคะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะก็เป็นการเฉี่ยวชนกันเนาะนะคะรูปนี้ก็มาจากข่าวเนาะนะคะเฉี่ยวชนกันบนท้องถนนรถชนรถคนถูกรถชนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็ทำให้เกิด การบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตพิการนะคะรวมถึงทรัพย์สินเสียหายด้วยนะคะ อีกอันนึงนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวนะคะ ผู้ชายวัย51ปีเมาขับ กลับจากงานเลี้ยงนะคะก็คือไปงานเลี้ยงมากินเหล้าเนาะชนระนาว5คันรวดเสียชีวิต1คนบาดเจ็บ1รายนะคะ อันนี้ก็เกิดจากการเมาแล้วขับนั่นเองค่ะเวลาเมาแล้วขับก็จะขาดสติสัมปชัญญะนะคะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่าเดิมอีกนะคะทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนด้วย เนาะ อีกอันนึงนะคะอุบัติเหตุรถเก๋งเฉี่ยวชนลุงขาไม่ดีที่กำลังเดินข้ามถนนคนขับแล้งน้ำใจขับรถหนีโดยไม่ได้สนใจนะคะอันนี้แย่มากๆเลยเป็นพฤติกรรมที่แย่มากนะคะชนคนแล้วหนีนะแย่มากๆนะคะ เนาะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นอุบัติเหตุจากการข้ามถนนผิดวิธีนะคะบางคนอาจจะชอบวิ่งเล่นกันในขณะข้ามถนนเล่นโทรศัพท์มือถือหรือสนใจเรื่องอื่นไม่ได้สนใจรถที่กำลังสัญจรไปมานะคะแม้เราจะข้ามทางม้าลายแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าบางทีรถมาด้วยความเร็วเขาก็ไม่ได้มองเราเหมือนกันดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเพื่อจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ นี่ค่ะเปิดคลิปกล้องหน้ารถหนุ่มนอนท้ายรถบรรทุกนะคะพลัดตกกลิ้งเข้าใต้ท้องรถถูกทับเสียชีวิตคาที่นะคะโอ้น่ากลัวมากเลยนะคะอันนี้เนาะเป็นการพลัดตกจากยานพาหนะนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเป็นเรือนะคะเมื่อเช้าครูอ่านฟังข่าวนะคะมีดาราชื่อดังนะคะคุณแตงโมเขาก็ตกจากเรือนะคะพลัดตกจากเรือตอนนี้ยังหาร่างของเขาไม่เจอนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงนะคะอย่างนี้เราต้องระมัดระวังนะเด็กๆเนาะไม่ว่าจะเป็นรถหรือ เรือก็ตามนะคะสำหรับรถเนี่ยเด็กๆอาจจะมีสายกระเป๋าไปคล้องติดอยู่ในซี่ล้อรถนะคะหรือว่าเด็กๆอาจจะรองเท้าไปติดหรืออะไรอย่างนี้นะคะต้องระมัดระวังให้ดีนะ นั่งแล้วประมาทเลินเล่ออย่างนั่งท้ายรถกระบะอย่างเงี้ยค่ะแล้วตกหล่นลงมาอย่างนี้เนาะต้องระวังนะคะ การป้องกันนะคะเด็กๆไม่อยากให้เกิดอันตรายไม่อยากบาดเจ็บไม่อยากเสียชีวิตไม่อยากที่จะ แบบรู้สึกแย่ๆนะคะจากอุบัติเหตุเหล่านั้นนะคะก็ทำได้ด้วยวิธีการเวลาเราโดยสารรถหรือรถสาธารณะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งรถอะไรที่มีเข็มขัดนิรภัยให้เรารัดนะคะเราก็ คาดให้เรียบร้อยนะคะจะได้ปลอดภัยเวลาเกิดอุบัติเหตุเขาจะรั้งตัวเราไว้ให้ติดกับรถนะคะจะปลอดภัยมากกว่ากระเด็นไปที่อื่นเนาะ ควรนั่งประจำที่ของตนเองนะคะไม่ว่าเราจะนั่งที่ไหนก็ตามนะคะไม่ลุกเดินไปเดินมาหรือห้อยโหนโจนทะยานนะคะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ การขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คุณพ่อคุณแม่ก็ตามนะคะต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งนะคะเพื่อความปลอดภัยถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะหมวกกันน็อกเนี่ยเขาจะช่วย save เราในระดับหนึ่งช่วยทำให้เราปลอดภัยเวลากระทบกระแทกขึ้นมานะคะจะช่วยป้องกันสมองของเรานะคะ โอเคและสุดท้ายนะคะหากข้ามถนนเราควรจะใช้สะพานลอยหรือทางม้าลายนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมดูรถสำหรับการข้ามทางม้าลายนะ ค่ะ เวลาเราเดินริมถนนนะคะเด็กๆควรเดินชิดขวามือของตนเองและไม่หยอกล้อกันในขณะเดินนะคะเพราะเราจะ ไม่ได้สนใจว่ามีรถมาไหมมีคนเดินสวนมาไหมนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังแล้วยิ่งอย่างทางเท้าในประเทศไทยนะคะชอบมีรถขึ้นมาวิ่งด้วยนะเด็กๆต้องระวังตรงนี้ให้มากๆนะคะและวันนี้นะคะครูขอสรุปเรื่องนี้เลยก็คือการเดินทางในชีวิตประจำวันเนี่ยจำเป็นต้องระมัดระวังแล้วก็รู้วิธีในการป้องกันอุบัติเหตุวันนี้เด็กๆเรียนไปนะคะเด็กๆก็ควรที่จะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันขอให้เด็กๆทุกคนนะคะปลอดภัยอยู่เสมอนะคะไม่อยากให้มีใครเป็นอะไรเลยนะคะโอเคขอให้ดูแลตัวเองแล้วก็ วันนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์มาถามครูได้นะคะในไลน์กลุ่มนะวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆแค่เรียนแค่นั้นพอแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็มาสอบกันนะคะสำหรับวันนี้ครูน้ำตาลลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ